สวัสดีครับ ผมอ๊อฟนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการแอบมาบอก รายการที่จะมาวิเคราะห์แนวโน้มเกี่ยวกับ SET 50 Index Future นะครับ ประจำวันที่ 10 ถึง 13 สิงหาคมนะ ส่วนท่านที่เป็นสมาชิกนะครับ ก็จะได้ดูคลิปที่วิเคราะห์กลางสัปดาห์ด้วยนะ ก่อนที่จะไปตอบคำถามกันนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้ช่อง Money Hero ของเรามีปุ่มสมัครแล้วสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่องของ Money Hero นะครับ สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยครับสำหรับคนที่สมัครนะครับ เราจะมีหุ้นการบ้านให้อย่างน้อย 1 ชุด แล้วก็มีวิเคราะห์ SET 50 Index Future กลางสัปดาห์ แล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับ เราจะมีซีรีส์การเลือกหุ้นเข้าพอร์ตด้วยนะครับ ซึ่งซีรีส์นี้จะทำโดยอาจารย์พืชสำหรับคนที่เป็นสมาชิกก็จะได้ดูนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่สมัครและสนใจอยากจะสมัครสมาชิก สามารถคลิกได้ที่ปุ่มสมัครเลยครับเอาละครับ ตอนนี้เราไปตอบคำถามกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับในรายการแอบมาบอกเนี่ยก็มีคำถามอยู่ไม่เยอะนะครับ 11 คอมเมนต์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่า คอมเมนต์แรกนะครับจากคุณบอยเมจิก ถามมาว่าแจ๊สจะลงถึงหลัก 2.xx บาทไหมครับอาจารย์ เดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวผมพาดูกราฟเลย แจ๊สทำจุดต่ำสุดไว้ประมาณ2.70 บาทนะครับ เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนนี้ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ3บาท32 สตางค์ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเลยในกราฟ week ก็แปลว่าราคาจะ ลงต่อในช่วงนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะถึง2.70 บาทไหมลองดูแนวโน้มกันเองนะ ทรงประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคุณ TUM ถามมาว่าเวลาเราซื้อจะมีค่าธรรมเนียมและภาษีรวมอยู่ในราคาหุ้น ที่เราได้มาใช่ไหมครับ ในทางกลับกันเวลาขายค่าธรรมเนียมและภาษีรวมอยู่ในราคาที่เราขายออกไปด้วยไหมครับ คืออยากรู้ว่าเวลาเราขายทำกำไรในช่อง Realize P/L คือราคาที่เราได้กำไรจริงๆไหม หรือมีภาษีกับค่าธรรมเนียมที่ต้องเอาไปหักออกจากกำไรอีกทีครับ ในช่อง Realize นะครับก็หักออกทุกอย่างแล้วทั้งภาษีทั้งค่าธรรมเนียมเป็นกำไรจริงๆที่เราได้ครับ ต่อไปนะครับ คุณณัชยาภาเจริญชัยส่งรูปหัวใจมาขอบคุณครับ คุณ Little Seal ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะครับ คุณกันชิรา นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ คอมเมนต์มาว่าคืออยากแนะนำมือใหม่ในวงเล็บและเก่าที่ชอบถามเข้ามาในกระทู้ งงมากซื้อหุ้นมาแต่ไม่รู้ทำไงและมาถามความเห็นเพื่อจะได้ฟังสิ่งที่ตัวเองอยากฟัง ให้ท่านทั้งหลายไป Copy Trade มืออาชีพใน eToro ดูจะมีเขาทำกำไรได้มากกว่านะ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยเชื่อสิ ใครที่เคยดูรายการของอาจารย์พืชนะครับ eToro ก็จะรู้ว่าใน eToro เนี่ยจะมีการ Copy Trade นะเราก็สามารถไปดูประวัติของนักลงทุนนักเก็งกำไรหลายๆคนนะครับที่เทรดมาแล้วมีกำไรนะเราก็สามารถไป Copy เขาได้นะครับ ต่อไปนะครับ คุณมวยนะ มวยพังเนิร์ดนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ คือพี่เขาก็พูดตามกราฟล้วนๆเลยนะครับ ผมดูทุกเทป ก็ไม่มีเทปไหนผิดเลยนะครับ ย้ำว่าพูดตามกราฟนะครับ ถ้าเข้าใจกราฟใช้ indicator เป็นคงไม่มาด่ามาว่าพี่เขานะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปว่าใครคุณต้องเทรดเองเป็นดูกราฟเองเป็นก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจผมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะทุกคลิปนะครับที่ผมพูดผมก็พูดตามกราฟ ไม่ได้มี bias ไปทางด้านใดด้านหนึ่งเนาะจนกว่าเทรนด์มันจะชัดเจนนะครับ ก็พูดไปตามกราฟไปทุกสัปดาห์นะครับ ขอบคุณมากนะที่ให้กำลังใจครับ ต่อไปคุณหมิวขอบคุณสำหรับแนวทางการเทรดมากค่ะ ยินดีครับ แล้วก็อาจารย์น่ารักมากอ่านทุกคอมเมนต์เลย <laughs> ขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกคลิปนะครับ คุณหมิว ต่อไปนะครับ คุณสมชัยอยากให้ทำเทรดสดคู่ไปด้วยครับ ถ้ามีจังหวะเทรดนะ เดี๋ยวผมทำให้ แล้วก็จะลงในรายการแอบมาบอกนี่แหละฮะ แต่ว่าถ้าอยากดูอันที่เทรดเสร็จไปแล้วเป็นเทรดสดเหมือนกันเนาะ จะเป็นรายการเทรดเพื่อเที่ยวนะครับ อยู่ในช่องของ Money Hero เราเนี่ยแหละฮะ สามารถ search คำว่าเทรดเพื่อเที่ยว แล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้มีประมาณ 10 คลิปครับที่เทรดไว้ ถัดไปนะครับ คุณถนอมทรัพย์อาสากิจส่งรูปหัวใจมาขอบคุณครับ แล้วก็คุณธนกรก็ส่งรูปหัวใจมาขอบคุณเช่นเดียวกันครับคำถามสุดท้ายก็เป็นจากคุณจักรยุทธ์นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ ขอดู TOP หน่อยครับ ได้เลยฮะ จัดไป มาดู TOP กันนะครับ ผมตี channel ไว้เห็น TOP ไหม TOP เนี่ยตอนนี้นะครับเป็น sideway down ดูราคาทำ high high ต่ำลง high ที่1เนาะ high ที่2อยู่นี่ high ที่3 high ที่4นะครับ low ก็ต่ำลงนะครับ low ที่1อยู่นี่ low ที่2อยู่นี่ แล้วก็ low ที่3อยู่นี่ เห็นไหมว่าลักษณะการเคลื่อนตัวของราคาของ TOP เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางของ sideway down เขาก็จะยังลงไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีจุดกลับตัวให้เห็นที่ชัดเจนครับในช่วงเวลานี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามกันมานะครับสำหรับใครที่อยากถามคำถามหรืออยากคอมเมนต์อะไรก็สามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลย ผมจะมาอ่านคำถามของทุกคน แล้วก็ตอบในสัปดาห์ถัดไปครับ และช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟแนวโน้มของ SET50 Index Future ในสัปดาห์ถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีแนวโน้มไปในทิศทางใดครับ มาถึงช่วงดูกราฟกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Time Frame Day ของ S50U20 ครับ สัปดาห์นี้ตลาดปิดที่ 851.2 จะสังเกตว่า 5 วันทำการที่ผ่านมาเนี่ย ราคาไม่ไปไหนเลยนะฮะ สวิงอยู่ในกรอบแคบๆ โลต่ำสุดของสัปดาห์นี้คือ 841 นะครับ ส่วน High สูงสุดของสัปดาห์นี้คือ 865.5 ก็ไม่ไปไหนนะ มันไม่มีความชัดเจนอะไรนะครับทำให้ตลาดเนี่ยไม่เลือกข้างไม่ลงแล้วก็ไม่ขึ้นนะ แต่ว่าเทรนด์โดยรวมของเขาใน time frame นี้ยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ เพราะว่ามีตัว bearish engulfing ตรงนี้แล้วก็มีการทำ high ที่ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ถ้าราคาเนี่ยมีการหลุด low ที่ 839.9 เนี่ยก็จะทำให้ lower high ของเขาเพิ่มมาอีก 1 จุดก็คือตรงนี้นะครับ ก็ต้องเลือกข้างฮะ จะขึ้นหรือจะลงก็เลือกสักทางผมก็รออยู่นะ เพราะว่ามันสวิงเล็กๆ แบบนี้ก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ time frame day นะ เพื่อนๆก็จะเห็นเทรนด์ว่าภาพรวมส่วนใหญ่ยังคงปกคลุมด้วยขาลงอยู่ครับ time frame 60 นะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ time frame 60 เนี่ย สัปดาห์ที่แล้วเราให้จุด high นะครับ ถ้าขึ้นมาถึงจุด high ประมาณ 876 บริเวณโซนนี้เกือบถึงนะฮะที่เราให้ไว้เนาะในสัปดาห์ที่แล้ว ถ้ามาประมาณกลุ่มนี้เราก็จะทำการเล่นขาลงกลับลงไปเนาะแล้วว่าถ้าราคามันทะลุ 876.2 ขึ้นไม่ได้ เราก็จะทำการ stop loss ออก แต่ว่าราคาเนี่ยมันมาแค่ 865 นะครับ เดี๋ยวลองตี Fibo ดูแหละว่ามันมาถึงแนวไหนนะครับของไฟโบนัชชีมาถึงแนว 61.8%นะครับ แล้วก็มีการพลิกตัวกลับลงมา แม่นไหม Fibo นะถ้าตีถูกมันก็แม่นนะครับ ก็ลองฝึกฝึกดูนะ พอราคามาถึงที่แนว 61.8%นะครับ ก็มีการกลับตัวลงมา มีโอกาสที่จะมา test low ที่ 840 นะ มีโอกาสนะครับ อันนี้คือในส่วนของ time frame 60 แหละ มาดูในส่วนของ time frame 5 นาทีกันบ้างนะครับ time frame ที่เราใช้เทรด เพราะว่าในกลางสัปดาห์เนี่ยผมมีวิเคราะห์ให้สมาชิกได้ดูด้วยนะครับ ว่าราคามีโอกาสขึ้นไปถึง high ที่ให้ไว้ที่ 876.2 เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงแล้วก็ทะลุไปด้วยก็ได้ เพราะว่าราคามีโอกาสจะเป็น wave 3 ในช่วงโซนนี้แต่นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือถ้าราคาเนี่ยมันสามารถมาทะลุ high ตรงนี้ได้นะมาสามารถทะลุ high ตรงนี้วิเคราะห์ไว้วันพุธแหละวันพฤหัสวันศุกร์มันก็ไม่มานะครับ <laughs> ไม่มาตามนัด มันมาถึงอ่ะแต่มันไม่ทะลุนะวันที่ 6 พอไม่ทะลุเสร็จปุ๊บวันที่ 7 คือวันนี้ ราคามันก็ทิ้งเลย ทรงนี้มันก็เลยกลายเป็นทรงของ double top เห็นนะ เนี่ยผมลากเส้นให้ดู มาทำ high เสร็จปุ๊บทิ้งลง แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วก็หลุด low เห็นไหมแบบนี้เดี๋ยวผมรวบเลยนะ แบบนี้ นี่คือหลุด neckline นะครับ นี่คือ double top เนี่ยหลุด neckline เสร็จปุ๊บกลับขึ้นมา test กลับขึ้นมา test ปุ๊บนี่เขาเรียกว่า pullback เนาะ แล้วก็ลงไปทำ new low ตอนนี้ก็ชัดเจนนะฮะ ตอนนี้ก็สัญญาณของขาลง time frame 5 นาทีก็ชัดเจนเลยปกคลุมอยู่นะ เพราะราคามันไปไม่ทะลุ 865 อันนี้ก็ถ้าราคาเนี่ยมันมีการกลับขึ้นมานะ มันก็จะเป็น pattern สำหรับการเทรดระยะสั้นๆนะครับ ถ้าเป็นทรงแบบนี้ขึ้นมาทำ double top แล้วก็ทิ้งลง แสดงว่า Elliott Wave ที่คาดการณ์ว่าจะเป็น wave 3 มันก็ต้องเขาเรียกว่าต้อง cancel ไป มัน fail ไปนะ มันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแผนเทรดของสัปดาห์ถัดไปเนี่ย เนื่องจากราคามันไม่หลุด low อ่ะ มันขึ้นแล้วไม่หลุด low แล้วมันสร้าง high ใหม่ได้ ชุดนี้นะครับ แต่ว่า high มันก็ไปไม่ถึงไหน มันก็ร่วงกลับลงมาอีกนะ ชุดนี้ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าเนี่ยที่คาดการไว้ มันก็เริ่มเล่นยากละ เดี๋ยวผมขอลบออกก่อนนะ มันลายตา โอเค ผมก็มองว่าตอนนี้มันเริ่มเล่นยากละ มันเริ่มเล่นยากแล้วตอนนี้ ถ้ามองเป็นกรอบ sideway กรอบใหญ่เลยนะ low 839.9 นะครับ ส่วน high ให้ไว้ที่ 865.5 มันจะ sideway ในกรอบนี้สักก่อน ถ้ามันลงมาใกล้ๆ low เนี่ย พยายามดูแท่งเทียนนะผมเห็นว่ามันดึงดึงดึงไม่ยอมให้ลง ก็มีโอกาสนะครับ ที่มาใกล้ low แล้วมันจะดีดกลับขึ้นไปที่ high มีโอกาสจริงๆนะ แต่ช่วงนี้เนี่ย ถ้าแนะนำนั่งทับมือได้ นั่งทับไปเลยครับ เพราะว่าเทรนใน time frame เล็กตอนนี้ไม่ค่อยชัดเจนเลย มันเป็น sideway มันออกข้างไปแล้ว ถ้าจะเทรดเนี่ย ผมว่านั่งดูดีกว่านะครับ ถ้าใครไม่แม่นจริงๆ ถ้าใครไม่กล้าจริงๆ เนาะสำหรับตัว S50 U20 ผมก็คิดว่ามันไม่น่าทำอะไรนะ ช่วงนี้มัน sideway มันจะขึ้นเป็นเทรนด์แรงๆก็ไม่มี มันจะลงเป็นเทรนด์แรงๆให้เราตามก็ไม่มี เพราะว่ามันจบไปแล้วชุดนี้ ชุดที่มันลงเป็นเทรนด์ชุดนี้มันจบไปละ ลงเด้ง ลงเด้งนิดเดียวแล้วก็ลงนี่เป็นเทรนด์นะครับ หลังจากนั้นมันก็เริ่มยื้อกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นในความเห็นของผมนะครับ รอดีกว่า นั่งทับมือดีกว่า ยังไม่น่าจะเลือกทางนะครับสำหรับตอนนี้นะ แต่กลางสัปดาห์ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกลางสัปดาห์ผมจะมาอัปเดตให้สมาชิกได้ดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ก็เป็นมุมมองนะครับ มุมมองตัว S50 U20 ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะครับ ช่วงนี้หุ้นใหญ่หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็ฟอร์มตัวเป็นขาลงเริ่มจะชัดเจนกันบ้างแล้วนะ ช่วงก่อนที่งบจะออกเนี่ยฮะ ซึ่งก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับที่จะเรียนรู้การเทรด DW ขาลงนะครับ ซึ่งทางช่อง Money Hero ของเราก็มีคอร์ส DW ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE เลยนะครับ โดยในคอร์สเนี่ยก็จะมีการแนะนำตั้งแต่คนที่ไม่รู้จัก DW ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็สอนวิเคราะห์กราฟ สอนเลือก DW จนกระทั่งคุณสามารถเห็นโอกาสในการทำกำไรใน DW ได้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE ด้านบนนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ